สวัสดีครับ พบกันเราครั้งกับวิจารณ์แหลก ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่าเรื่องนะครับปลุกสวรรค์สยบปฐพี เป็นซีรีส์จีนซีรีส์ใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาฉายใน ไอ ซี อี เลย ทางแอดมินเองเนี่ยก็ได้สมัคร วี ไอ พี ของ ไอ ซี อี เนี่ย ตอนนี้สามารถดูได้ถึงสิบตอนแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่สมัครเนี่ยดูได้แค่ประมาณแค่สองตอนนะครับ ก็ต้องกล่าวว่าซีรีส์จีนเรื่องปลุกสวรรค์สยบปฐพีเนี่ยเป็นนิยายออนไลน์มาก่อน จนในสุดเนี่ยมีความโด่งดังแล้วก็ทางผู้จัดเนี่ยนำมาทำเป็นซีรีส์ที่เป็นนักแสดงขึ้นมา ก็เหมือนเดิมแน่นอนแหละว่าตัวของซีรีส์กับตัวของนิยายเนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว จะมีบางบทบาทบางตัวละครเนี่ยโดนตัดออกไปบ้างเพื่อให้ความกระชับของตัวซีรีส์เนี่ย สามารถดำเนินเรื่องไปได้อย่างมีอรรถรส โดยแอดมินเองเนี่ยจะเล่าตามตัวของซีรีส์เป็นหลัก โดยในตอนแรกเนี่ยจะกล่าวว่าตัวของจะมีแคว้นดินแดนต่างๆเนี่ยมีการสู้รบกัน แล้วก็ จะมีแคว้นแคว้นหนึ่งเนี่ยที่มีการก่อกบฏขึ้นมา แล้วก็ตั้งตนเองเป็นชื่อแคว้นซั่วมีตั้งตั้งชื่อแคว้นขึ้นมาใหม่ แล้วในการรวมแผ่นดินต่างๆเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้คนที่มีวิชา แล้ววิชาในเรื่องนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมดหกวิชาหลักๆ วิชาแรกคือการมอง กล่าวว่าเป็นการมองได้อย่างทะลุปรุโปร่ง มองได้ไกลเป็นพันลี้เลย นะครับ ส่วนวิชาที่สองก็คือการได้ยิน การได้ยินที่ว่าเป็นการได้ยินเสียงในระยะที่ไกลเป็นพันๆลี้ วิชาที่สามคือวิชาตัวเบา สามารถเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว วิชาที่สี่คือการได้กลิ่น สามารถจำแนกกลิ่น จำแนกพิษต่างๆ วิชาที่ห้าคือวิชากำลัง สามารถแบกของหนักได้ ส่วนวิชาสุดท้ายเนี่ยคือวิชาจิตใจ คือสามารถที่จะควบคุมจิตใจคนได้ ว่าการฝึกวิชาเนี่ยให้ครบทั้งหกวิชาโดยคนคนเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยาก แต่ว่าก็มีผู้ที่เกิดมาพร้อมพรสวรรค์นั้นอยู่ หนึ่งพัน ปีจะมีสักหนึ่งคน และฉากก็ตัดมาที่สำนักดาวกระบวยใหญ่ อันนี้ต้องบอกว่า ทาง ไอ ที จี แปลอย่างนี้จริงๆ ซึ่งทางแอดมินเองก็ฟังดูก็ตลกนะ ชื่อสำนักนี้ ฉากแรกเนี่ยตัวของแม่ทัพฉิน ได้มาที่สำนักดาวกระบวยใหญ่เพื่อที่จะต้องการเจ้าสำนักดาวกระบวยใหญ่เนี่ยช่วยเหลือในการสู้รบนั่นเอง ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย ตัวของเจ้าสำนักเองก็ไม่ได้ตกลงปรงใจในการเข้ามาช่วยเหลือครั้งนี้ โดยการมาของแม่ทัพฉินในครั้งนี้เนี่ย แม่ทัพฉินจะมาพร้อมกับหวนเกอเฉิง หลังจากที่พูดคุยกันกับตัวของเจ้าสำนักเรียบร้อยเนี่ย ตัวของหวนเกอเฉิงกับตัวแม่ทัพฉินเนี่ยก็เดินทางออกมา โดยเขาจะรู้ว่าน้องสาวเขาเนี่ย หรือฉินซังนางเอกของเรื่องเนี่ยได้ติดตามมาด้วย เขาเลยทำการเซอร์ไพรส์น้องสาวโดยการยิงธนูใส่เลย ซึ่งตัวน้องสาวก็มีการโชว์ skill การใช้วิชามองทะลุปรุโปร่งนี่แหละ ในการฟันลูกธนูเนี่ยขาดเป็นสองท่อน โดยตัวดาบที่ตัวของแม่นางฉินซังใช้เนี่ยคือดาบขุยอิง เป็นดาบวิเศษ หลังจากนั้นเนี่ยตัวของแม่ทัพฉินเนี่ยก็มีการดุสาวใช้ที่คนสนิทของตัวของฉินซังว่าทำไมปล่อยให้คุณหนูเนี่ยออกมาเดินทางข้างนอกคนเดียว แล้วก็ในระหว่างพูดคุยก็มีคนเข้ามาส่งสารบอกว่า มีคนเนี่ย บุกเมืองแล้วก็ต้องการให้แม่ทัพฉินเนี่ยไปช่วยเหลือหน่อย เมืองที่ว่าคือเมืองเฉินเฉียว หลังจากนั้นฉากก็ตัดมาที่ สำนักใจเฟิง เป็นสำนักที่ลู่ผิงกับซูถังเนี่ยอยู่ เป็นสำนักที่ลู่ผิงเนี่ยพระเอกของเรื่องเราอยู่ โดยในฉากแรกก็จะเป็นการออกกำลังกายของคนในสำนัก มีการแบกหินแล้วก็ เดินไปสิบสิบลี้เลย ซึ่งในฉากนี้เราจะเห็นเองว่าตัวของลู่ผิงเนี่ย เป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง เพราะว่าตัวของบรรดาคนในสำนักทุกคนเนี่ยจะดูถูกลู่ผิงเป็นอย่างมาก เพราะว่าลู่ผิงเนี่ยเป็นเหมือนกับคนกากาคนหนึ่ง นอกจากที่จะไม่มีพลังวิญญาณเนี่ยยังเป็นตัวถ่วงตัวของซูถัง ซึ่งเป็นน้องของลู่ผิงอีกด้วย ต้องกล่าวว่าและคนที่นำขบวนของสำนักใจเฟิงในครั้งนี้ก็คือตัวของซีฝาน ซีฝานเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของสำนักใจเฟิง ซีฝานเองก็มีการเข้ามาตำหนิตัวของลู่ผิงแล้วว่าทำไมถึงไม่ยอมแบกหินแล้วก็เดินทางไปกับพวกเราด้วยทำไม ถึงอ่อนแอขนาดนี้ ตัวเขาเนี่ยไม่มีวิชากำลังกายเหมือนกับศิษย์พี่ใหญ่ ดังนั้นเนี่ยเขาเขาเนี่ยไม่แบกหินดีกว่า เพราะว่า ค่อนข้างที่จะปวดหลัง จนสุดท้ายซีฝานเองก็ทนไม่ไหวมีการด่าทอลู่ผิงเนี่ยแหละ แล้วซูถังก็มารับหน้าแทนว่ายังไงเนี่ย ตัวของลู่ผิงเนี่ยเป็นพี่ชายเขา เขาจะปกป้องอย่างแน่นอน โดยหลังจากนั้นเนี่ย คนของนักใจเฟิงก็เดินทางมาถึงเมืองเฉินเฉียว แล้วก็ได้พบกับขบวนของหวนเกอเฉิงกับแม่ทัพฉินเนี่ยเดินทางเข้าเมืองเพื่อที่จะมาช่วยเหลือเจ้าเมืองในการ รับมือกับศัตรู ตอนนี้เราจะรู้ว่าตัวลู่ผิงเนี่ยต้องการจะพบหวนเกอเฉิงเป็นอย่างมาก เพราะว่าเขาคิดว่าหวนเกอเฉิงเนี่ยเป็นคนที่มาช่วยเหลือเขาตอนที่เขาถูกจับโดยคณะซ่านไห่ โดยแน่นอนครับตัวของลู่ผิงเนี่ยต้องการพบกับหวนเกอเฉิง เลยพยายามที่จะปลีกตัวไปแล้วก็ จะพยายามเข้าไปในจวนของเจ้าเมือง ซึ่งตัวของซีฝานแน่นอนก็ ไม่ยอมให้ลู่ผิงเนี่ยทำผิดกฎ ก็พยายามตามตัวของ ลู่ผิงไปโดยใช้วิชา การฟังเสียง จนกระทั่งรู้แล้วแหละว่าตัวของ ลู่ผิงเนี่ยอยู่ที่ไหนก็เลยติดตามไป ซึ่งแน่นอนตัวลู่ผิงก็แอบเข้ามาแล้วก็จะเข้าไปพบกับหวนเกอเฉิง แกก็โดน ทหารอารักขาหน้าประตูเนี่ยขัดขวางไว้ โดยหลังจากนี้เราได้รู้ว่าตัวของแม่ทัพฉินเนี่ย มาเจอกับตัวเจ้าเมืองเพื่อที่จะ รับทราบข่าวต่างๆที่มีการส่งสารไปว่าจะมีคนเนี่ยมาบุกทำร้าย แต่แล้วตัวของแม่ทัพฉินก็มีการถามกับตัวหวนเกอเฉิงว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยเป็นมายังไง ควรจะทำอย่างไรดีตัวหัวกระเฉินก็บอกว่าทุกทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับยุทธภพเราเนี่ยไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย โดยเฉพาะตอนนี้อยู่ในช่วงทำสงครามควรจะปล่อยให้ทางเจ้าเมืองเนี่ยเป็นคนจัดการเรื่องนี้ซะเอง ซึ่งสุดท้ายทางเจ้าเมืองก็ยอมรับคำสั่งของแม่ทัพฉินว่าทางเจ้าเมืองเนี่ยจะรับมือกับ จะรับมือกับบรรดาคนที่จะเข้ามาบุกรุกเอง โดยเราจะรู้สาเหตุว่าที่ไหนก็ตามเนี่ยที่ได้รับเหรียญตาซ่านไห่ที่แห่งนั้นเนี่ยจะต้องมีคนตายแต่ดูเหมือนว่า น้องสาวของแม่ทัพฉินเนี่ยหรือฉินซังเนี่ย จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่และก็อยากที่จะช่วยเจ้าเมืองและในสุดท้ายเนี่ยตัวของลู่ผิงเนี่ยก็โดนตัวของ ซีฝาเนี่ยจับได้ก่อนที่จะลอบเข้าไปใน จวนของเจ้าเมืองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยบรรดาคนของสำนักใจเฟิงก็กลับไปที่สำนักตัวของซีฝาเนี่ยต้องการที่จะสั่งสอนตัวลู่ผิงโดยการโชว์ skill วิชาของตัวเองเนี่ย ยิงไหน้ำเนี่ยให้แตก แล้วก็ยิงอีกดอกหนึ่งเนี่ย เข้าไปในกลางเหรียญที่อยู่ในไหเลยโดยตัวของซีฝาเนี่ยบังคับให้ลู่ผิงเนี่ยทำให้เหมือนตนเองแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดทำได้เนี่ยเขาจะไม่ลงโทษซึ่งแน่นอนครับว่าตัวของ ลู่ผิงเนี่ย ก็ได้โชว์ skill พระเอก โดยการยิงใส่ไหไม่โดนเลย ตัวเขาเนี่ย ไม่ใช่คนที่เก่งอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกที่จะทำให้สำนักเนี่ยเสื่อมเสียเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยสุดท้ายซีฝาเนี่ยก็พยายามบังคับลู่ผิงเนี่ยให้ออกจากสำนักไปซะอย่าทำให้สำนักเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงแต่ซูถังเนี่ยก็มาปกป้องพี่ชายของตัวเองไว้จนท้ายลู่ผิงเขาพยายามจะหนีซีฝานไปแล้วก็มาเจอกับ อาจารย์ใหญ่กัวโหยเต้า กัวโหยเต้าต้องกล่าวว่าเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือลู่ผิงกับซูถัง ในการหลบหนี จากคณะซ่านไห่ และก็ด้วยนิสัยหลักของตัวกัวโหยเต้าเนี่ยเป็นคนที่ละโมบโลภมากอยู่แล้ว ผมว่าลักษณะนิสัยเนี่ยเหมือนกับหวังชีเหนียนในหานท้าชะตาฟ้าเลยโดยเขามีการกล่าวว่าที่เขาช่วยตัวของลู่ผิงเนี่ยเขาต้องการเงิน ห้าพัน ตำลึงถ้าเกิดจ่ายเรียบร้อยเนี่ยก็สามารถไปได้โดยหลังจากนี้เราจะรู้ว่าตัวของกัวโหยเต้าเนี่ยก็คืออาจารย์ใหญ่แห่งสำนักนี่แหละ เขามีการสั่งให้ตัวลู่ผิงเนี่ยคุกเข่าขอโทษตัวของซีฝาน แล้วก็มีการเปลี่ยนเรื่องด้วยแล้วก็ยังมีการคุยกับซีฝานพยายาม เบี่ยงประเด็นว่าตอนนี้มีงานสำคัญให้ทำก็คือการที่สำนักเนี่ยไปรับภารกิจช่วย ปกป้องเฒ่าแก่เนี้ยจินจากบรรดากลุ่มโจรโดยตัวของกัวโหยเต้าเนี่ยอาจารย์ใหญ่ก็สั่งให้ซีฝานเนี่ยรับภารกิจนี้แล้วก็นำตัวของลู่ผิงเนี่ยไปด้วยแต่ตัวซีฝานเนี่ยเบื่อเกี่ยวกับภารกิจต่างๆที่ทางอาจารย์เนี่ยมอบหมายให้เพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่ผดุงคุณธรรมไม่ต้องการ ทรัพย์สินต่างๆแต่ตัวของกัวโหยเต้าพยายามชักแม่น้ำทั้งห้า ให้สุดท้ายเนี่ยซีฝานรับภารกิจนี้เพราะว่าเป็นไปได้ว่าภารกิจเนี้ยเขาเจอกับเทพโจรเทพโจรต้องกล่าวว่าเป็นคนที่ เหมือนกับโรบินฮูด ช่วยเหลือคนจนปล้นคนรวยซึ่งทุกครั้งที่เขาเผชิญหน้ากับเทพโจรเนี่ย ตัวของซีฝานเนี่ยไม่สามารถชนะเทพโจรได้เลยเขาเลยมีความรู้สึกแค้นในใจ ก็เลยคิดว่าถ้ารับภารกิจเนี้ยเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเจอเทพโจรเขาก็เลยยอมรับปากอาจารย์แล้วก็ทำภารกิจนี้จากนั้นฉากก็ตัดมาตอนกลางคืนตัวของลู่ผิงเนี่ยโดนอาจารย์เนี่ยลงโทษในการไปทำความสะอาดคอกม้า แล้วตัวของซูถังก็เอาซาลาเปามาให้กับตัวลู่ผิงเพราะเป็นห่วงพี่ชายเองว่าไม่ได้กินข้าวหลังจากนั้นทั้งสองก็มีการพูดคุยกันประเด็นที่ว่าเมื่อตอนบ่ายเนี่ยการยิงธนูเนี่ยทำไมตัวลู่ผิงเนี่ยไม่บอกบรรดา ศิษย์ในสำนักว่าเขาเนี่ยมีวิชาคือสามารถยิงธนูได้เหมือนกับตัวของซีฝานแต่ตัวลู่ผิงก็บอกประมาณว่า ถ้าเขาบอกความจริงไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ให้เขาเนี่ยออกจากสำนักเพราะว่ายังไงแล้วเขาตัดสินใจว่าที่วันใดที่เขาเจอเหวินเกอเฉิงเนี่ยเขากับตัวของเขากับซูถังเนี่ยจะออกจากสำนัก ซึ่งเหมือนว่าตัวซูถังก็จะไม่ต้องการที่จะไปไหนสักเท่าไหร่ต้องการที่จะอยู่กับพี่ชายตัวเองนั่นแหละ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าทั้งคู่เนี่ยแท้จริงแล้วไม่ใช่เป็นพี่น้องแท้ๆแค่ว่านับถือกันเป็นพี่น้องเฉยๆและทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนจะกลัวคณะซ่านไห่เป็นคณะที่ จับตัวทั้งคู่เนี่ยมาทรมานตั้งแต่เด็กๆและวิธีเดียวที่จะช่วยเหลือเขาได้เนี่ยก็คงจะเป็นตัวของเหวินเกอเฉิงหลังจากนั้นฉากก็ตัดมาที่ทางสำนักที่เจ้าเมืองเนี่ยต้องการที่จะปกป้อง เนื่องจากแม่ทัพฉินเนี่ยไม่ได้ความร่วมมือแต่ว่าตัวของฉินซังเนี่ยน้องสาวของแม่ทัพเนี่ยต้องการที่จะเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ก็เลย จงใจมาเป็นบอดี้การ์ดในการคุ้มกันครั้งนี้เจอกับบรรดานักฆ่าเนี่ยที่จะเข้ามาทำร้ายและตัวฉินซังก็โชว์ skill เทพอีกแล้วในการใช้กระบี่ขุยอิงเนี่ยจัดการกับบรรดา นักฆ่าที่เข้ามาลอบสังหารจนสุดท้ายสามารถเก็บได้หมดแต่แท้จริงเนี่ยนักฆ่าเนี่ยแต่ที่จริงแล้วเนี่ยนักฆ่าคนนี้ลงมือคนเดียวแต่ว่าใช้วิชาควบคุมจิตใจเนี่ยทำให้คน ทำให้บรรดาคนของเจ้าเมืองเนี่ยต่อสู้กันเองจนหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ย มีการสู้กันสักพักหนึ่งตัวของฉินซังก็สามารถขโมยเหรียญตา ซ่านไห่จากนักฆ่าคนนั้นได้แล้วตัวฉินซังกับ หญิงสาวใช้เนี่ย ก็ได้หนีไปด้วยกัน เพราะว่าน่าจะสู้กับ นักฆ่าคนนี้ไม่ได้เพราะนักฆ่านี้มีฝีมือค่อนข้างเก่งแต่จากนั้นฉากก็ตัดที่บรรดาลูกศิษย์ของนักลูกศิษย์ของสำนักใจเฟิงเนี่ยกำลังเดินทางมาช่วยเหลือ เถ้าแก่เนี้ยจินและตัวลู่ผิงก็โชว์ skill ในการขี้เกียจอีกแล้วโดยการ บอกว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่ไปเขาจะนั่งเฝ้ายามตัวนี้แหละจากนั้นฉากก็ตัดที่ตัวของฉินซังกับสาวใช้เนี่ยทั้งคู่ได้หลบหนีตัวนักฆ่าเนี่ยมาทั้งคืนเลยและตัวนักฆ่าก็ไล่ติดตามมาตลอดทั้งคืน จนกระทั่งตอนนี้ตัวของสาวใช้ของฉินซังเนี่ยก็นำเชือกก็นำเสื้อของฉินซังมาใส่แล้วก็ใช้วิชาตัวเบาเนี่ยในการดึงความสนใจของนักฆ่าไป แล้วก็ให้ฉินซังเนี่ยหนีไปก่อน และตัวของสาวใช้ยังบอกว่าทางข้างหน้าเนี่ยมีป้อมปราการอยู่ให้ตัวฉินซังเนี่ยไปหลบที่นั่นซึ่งป้อมปราการที่ว่าเนี่ยก็คือป้อมปราการที่สำนักใจเฟิร์เนี่ยกำลังจะเดินทางไปถึงและฉากก็ตัดมาที่ป้อมปราการจะเจอกับเถ้าแก่เนี้ยจินเนี่ย กำลังจัดพิธีให้แต่งงานกับกับโจรซึ่งดูแล้วเนี่ยตัวของเฒ่าแก่เนี้ยจินเนี่ยไม่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจเลย เพราะรู้แล้วว่ากัวโหย่วเต้าเนี่ยต้องส่งบรรดา ลูกศิษย์ของตัวเองเนี่ยมาช่วย มาช่วยเหลือตัวของนางอยู่แล้วจนสุดท้ายเนี่ยลูกน้องของบรรดาโจรเนี่ยก็เข้ามารายงานหัวหน้าว่ามีคนเข้ามาที่จะขอพบตัวของเฒ่าแก่เนี้ยจินเฒ่าแก่เนี้ยจินก็คิดว่าเป็นคนของกัวโหย่วเต้าเนี่ยส่งมาแต่แท้จริงเนี่ยคือตัวของฉินซังและทั้งคู่ก็เข้าใจผิดนะว่าอีกฝ่ายเนี่ย จะเข้ามาช่วยเหลือตัวเอง ตัวของฉินซังก็พยายามเอออไปกับ ตัวของเฒ่าแก่เนี้ยจินด้วยเพื่อที่ตัวนางเนี่ยจะล่อให้ตัวของ นักฆ่าเนี่ยปรากฏตัวมาโดยตัวฉินซังปลอมตัวเป็น เฒ่าแก่เนี้ยจินแล้วก็ในที่สุดบรรดาลูกศิษย์ของสำนักใจเฟิร์นเนี่ยก็เดินทางถึงป้อมปราการแล้วก็ทำการวางยานอนหลับให้บรรดาโจรเนี่ยกินแล้วก็สลบไปให้หมดแล้วเราได้รู้ว่าตัวของซีฝานเนี่ย ต้องการที่จะจับเทพโจรเป็นอย่างมากซึ่งตัวซูถังเนี่ยเหมือนจะรู้ว่าเทพโจรแท้จริงเนี่ยก็คือพี่ชายตัวเองลู่ผิงนั่นเองจนบัดนี้เนี่ยบรรดาโจรได้กิน เหล้าผสมยานอนหลับ ที่ซีฝานเนี่ยผสมให้จนทุกคนเนี่ยได้สลบไปหมดแล้วก็ปรากฏตัวเทพโจรออกมาโดยต้องบอกว่าเทพโจรที่ปรากฏตัวเนี่ย เพื่อที่จะมาช่วยตัวของเฒ่าแก่เนี้ยจินเนี่ยแหละแต่ว่าเกิดความเข้าใจผิดทำให้สุดท้ายเนี่ยปะมือกัน แล้วก็รู้ว่าแล้วก็รู้ว่าเฒ่าแก่เนี้ยจินเนี่ยเป็นตัวปลอมและตัวฉินซังที่ปลอมตัวเป็น เฒ่าแก่เนี้ยจินเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าคณะซ่านไห่ ทำให้ทั้งลู่ผิงแล้วก็ ซูถังในตอนนั้นเนี่ยรู้สึกตกใจอย่างมากเหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการสนับสนุนเราเนี่ยก็ง่ายๆครับโดยการดูกันยาวๆไม่ต้องกดข้ามโฆษณาครับหรือถ้าต้องการสนับสนุนเราโดยตรงเนี่ย ก็สามารถโดเนทได้ที่รายละเอียด description ด้านล่างสำหรับวันนี้วิจารณ์แหลกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ